สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชายครับคลิปนี้นะครับใครที่อยู่เขตธัญบุรีต้องการหาที่สร้างบ้านนะครับที่ขนาดแบบไม่ใหญ่มากนะครับวันนี้เรามีที่ถึง8แปลงเขตธัญบุรีรังสิตคลอง6มาขายวันนี้ครับใครหาที่ปลูกบ้านอยู่ที่สวยๆทำเลดีๆติดถนนคอนกรีตแบบนี้เนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่รังสิตคลอง6นะครับซอยข่มบิงนะครับซึ่งซอยนี้เนี่ยเป็นเขาขายพื้นที่จัดสรรนะจัดสรรคือเป็นถนนแบบเส้นเดียวยาวไปตลอดเลยเป็นถนนคอนกรีตนะกว้าง8เมตรนะครับมีน้ำมีไฟให้พร้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาขายไปนานมากแล้วนะครับแต่ยังเหลืออยู่อีก8แปลงซึ่ง ตรงที่เขาขายกันไปนะครับก็จะมีเริ่มมีพวกบ้านเข้ามาสร้างกันบ้านหลังใหญ่ๆก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับด้วยความที่มันเป็นพื้นที่จัดสรรติดถนนซอยระหว่างซอย2ซอยนะครับฝั่งด้านนี้ก็คือรังสิตคลอง6นะครับฝั่งด้านนู้นก็คือรังสิตคลอง5ฝั่งตะวันออกนะครับดังนั้นมันเข้าออกได้2ทางวันนี้มีที่มาขาย8แปลงซึ่ง8แปลงก็จะอยู่ฝั่งด้านรังสิตคลอง6เนี่ยห่างจากด้านหน้าปากซอยรังสิตคลอง6เนี่ยแค่300เมตรเนี่ยเรามี4แปลงแล้วปลายฝั่งรังสิตคลอง5ตะวันออกเนี่ยเรามีอีก4แปลงนะครับเป็นที่เขาทยอยขายและยังขายไม่หมดนะครับเหลือ8แปลงสุดท้ายละวันนี้มีที่สวยๆนะคือรังสิตคลอง6เนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้เจริญเท่านี้นะเรามาดูปุ๊บเฮ้ยเจริญน่ะด้วยความที่มีพวกหมู่บ้านพฤกษามาเปิดนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านใหม่ๆมาเปิดเยอะมากเลยแล้วก็ด้านนี้ครับ ที่เห็นบ้านหลังใหญ่ๆนะครับเป็นบุญสบัติวิลล่านะครับซึ่งเขาก็ขายบ้านหลังใหญ่อยู่นะที่ที่เราขายวันนี้เนี่ย เป็นที่จัดสรรแล้วนะครับขนาด90ตารางวาทั้งหมด8แปลงเลยนะครับ90ตารางวาเนี่ยหน้ากว้างจะอยู่ที่20เมตรลึกไป18เมตรนะครับซึ่งบ้านจัดสรรส่วนใหญ่นะ หน้ากว้างเขาจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 เมตรเท่านั้นเองอันนี้หน้ากว้างถึง20เมตรลึกไป18เมตรนะครับถามว่าสร้างบ้านได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับก็เท่านู้นเลยนะครับที่เราวัดกันมานะของพูนสวัสดิ์วิลล่าแปลงหนึ่งประมาณ83ตารางวาแต่ที่ดินที่เราขายเนี่ย90ตารางวาทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูว่า8แปลงเนี่ย มีแปลงไหนบ้างก็จะมีฝั่งที่ติดกันฝั่งด้านนู้นนะครับ2แปลงก็คุณอยากจะสร้างบ้านหรือว่าจะทำเป็น โรงงานก็ได้นะทำเป็นโรงงานแบบ packing หรือว่าจะทำเป็น ขายของออนไลน์แบบนี้นะครับด้านนู้นก็ได้ตรงฝั่งด้านนู้นเขามีแปลงผักด้วยนะเขาทำ สวนผักขายผักด้วยนะครับมีพูลวิลล่าอยู่ฝั่งด้านนู้นด้วยนะแล้วก็มีอพาร์ตเมนต์เลยไปนิดนึง200 เมตรก็เจออพาร์ตเมนต์ด้วยเหมือนกันดังนั้น ที่ตรงนี้เนี่ยมันทำอะไรได้หลากหลายไม่ว่าจะทำที่อยู่อาศัยทำเป็นโรงแพ็คก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับที่สวยมากนะครับน้ำไฟพร้อมถนนกว้างนะครับจอดขวางกันก็ยังได้เลยนะครับถามว่าใครจะมาซื้อแถวนี้บ้างผมมองว่ามันก็ใกล้กับพวกศูนย์ราชการแล้วก็มหาลัยด้วยนะจากนี้เนี่ยไปม.ราชมงคลนะครับธัญบุรีนะจากนี้ไปเนี่ยแค่3กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วตรงไปเรื่อยๆนะครับคุณก็จะเจอกับศาลจังหวัดนะครับธัญบุรีเนี่ยแค่ 4.9 กิโลนะครับโรงพยาบาลธัญบุรีห่างจากนี่แค่5โลซึ่งผมมองว่าหมู่บ้านพูนสวัสดิ์ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยห่างกันแค่300เมตรเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาเซิร์ฟกับพวกหมอกับราชการซึ่งอยู่แถวนี้นะครับคือมันไม่มีไฟแดงอะตรงไปเรื่อยๆแล้วรถไม่ติดอากาศดีด้วยต่างหากนะครับหรือว่าใครที่ทำงานอยู่ที่บิ๊กซีกับดูโฮมนะครับห่างจากนี้แค่6โลเท่านั้นเองนะใครสนใจที่ดินนะครับตอนนี้เหลือ8แปลงสุดท้ายนะครับมีทั้งซ้ายมีทั้งขวาติดถนนเหมือนกันหมดเลยนะครับหน้ากว้าง20เมตรยาวไปอยู่ที่18เมตรเนี่ย ถมไม่เยอะด้วยนะใครสนใจนะครับเขาขายแปลงละ1.2 ล้านเท่านั้นเองสร้างได้หลังใหญ่ประมาณขนาดนั้นได้เลยใครสนใจนะโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยติดต่อตรงกับเจ้าของได้เลยครับแค่แปลงละ1.2 ล้านเท่านั้นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมชายครับ